สวัสดีจ้า มื้อนี้จะมาเตรียมหั่นฟักทองแกงใส่ไก่เนาะค่ะพี่น้อง ฟักทองยายเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะนี่ ฟักทองมันเด้อจ้ะพี่น้อง ลูกกำลังพอดีเนาะค่ะบ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้อง ยายก็สิมาหั่นเตรียมไว้มื้ออื่น ก็ ใส่แกงไก่หรือว่าอ่อมไก่เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย ยายลวนไก่ไว้แล้วจ้ะ ลวนไก่ไว้เพื่อเราบ่มีเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง บัดเราสิแกงเราจั่งมาตำหอมตำตะไคร้ ไว้เอาไปนั่นอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะอันนี้ลวนไว้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้เตรียมไว้ตอนเช้าเนาะค่ะ อ่อมอ่อมก่อนกินกับข้าวก่อนไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นปีกไก่เนาะค่ะ ปีกไก่สับแล้วก็มาลวนเนาะค่ะพี่น้อง ผ่าออกแล้วเป็นสีนี่พี่น้องมะอื้อมะอื้อมันหรือว่าฟักทองมันเนาะจ้ะ ครึ่งหนึ่งยายจะเอาไว้นึ่งเนาะค่ะครึ่งหนึ่งเอาไว้อ่อมพี่น้อง วิตามินหลายเด้อค่ะฟักทอง ฟักทองมันค่ะ หวานหวานเด้พี่น้อง ฟักทอง ก็จะหั่นหั่นเตรียมไว้เนาะค่ะไว้แต่ ใส่อ่อมไก่มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องนี่ ไก่ก็ลวนไว้แล้ว ลูกหนึ่งเฮ็ดครึ่งหนึ่งก็พอเนาะค่ะ ลูกบ่งามดอกพี่น้องแต่มันมันแซ่บมันมันเนาะค่ะครึ่งหนึ่งเอาไว้นึ่งเนาะค่ะครึ่งหนึ่งสิไปอ่อมใส่ไก่นะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะฟักทองมันมันพี่น้องเบิ่งมือสีก็รู้ว่ามันเนาะจ้ะ นี่พี่น้องยายก็จะแคะเม็ดออกแล้วก็มาหั่นเนาะค่ะ แต่จะเอาเปลือกเพิ่นออกนิดๆเนาะค่ะพี่น้องบ่เอาออกหลายเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ หั่นเสร็จแล้วก็สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องครึ่งหนึ่งเนาะคันลูกบ่ใหญ่เนาะค่ะ เตรียมไว้ถ้าอ่อมใส่ไก่มื้ออื่นเนาะจ้ะพี่น้องฟักทอง มันมันนี่พี่น้องอันนี้ครึ่งหนึ่งเนาะค่ะครึ่งนี้ไว้ท่าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนี่ย สุเทียน ลูกบ่ใหญ่ยายเราเฮ็ดอันฟักทองสังขยามาให้เป็นลูกเลยพี่น้องแต่ข่อยบ่มักของหวานเด้อจ้ะ ข่อยบ่มักกินของหวานนี่พี่น้อง คันสิเฮ็ดของหวานมาให้ข่อยเอาหน่วยมาให้ข่อยโลดข่อยสิมาแกงมาอ่อมหรือว่ามานึ่ง คันเฮ็ดเป็นของหวานเป็นฟักทองสังขยาหรือว่าบวชฟักทองสิข่อยบ่มักพี่น้องคันนึ่งแต่ฟักทองสิข่อยกินอยู่พี่น้อง ข่อยมักกินจั่งซี้ อันอันส้มๆคักๆข่อยก็กินบ่ได้มันเข็ดแข้วพี่น้อง ไปหาหมอฟันนั่น หมอฟันนั่นเขาเจ้า อันขูดหินปูนแหมพี่น้อง กินของเปรี้ยวๆจั่งซี้เข็ดแข้วเลยพี่น้อง ข่อยบ่มักอันกินของเปรี้ยวจี๊ดปานใดนะพี่น้องเอาของหวานนั่นที่ว่ามีกระทอกกะทิจั่งซี้ ข่อยก็บ่ค่อยกินนะพี่น้องนานที่ปีหนจะกินอยู่ดอกจ้า แต่ว่าฟักทองเฮานึ่งแต่ฟักทองนี่มันก็ก็แซ่บเดะพี่น้องมันมันมันหวานอยู่แล้วเนาะจ้ะ บ่ต้องไปใส่น้ำตาลใส่กะทิมันยากเลยสำหรับยายพี่น้อง มักกินจั่งซี้จ้ะ เตรียมไว้ถ้าอ่อมใส่ไก่มื้ออื่นเด้อจ้ะแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องมันมันเบิ่งแหน่เบิ่งสีเพิ่นมันคักเด้อจ้านี่ เนี่ย มาจ้ามาบัดนี้มาเฮ็ดอ่อมไก่ใส่ฟักทองใส่บักอือนำกันพี่น้อง ไก่ก็ล้วนสุกแล้วล่ะเนาะจ้า ไก่ก็ล้วนสุกแล้วพี่น้อง ตำตะไคร้ ตำหอมเนาะค่ะรากผักชีพี่น้อง ตำบ่แหลกดอกพี่น้องกระโปกกระเปกตำใส่เลย นี่ ใส่พริก สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องพวกเราคนมันก็ขัวเครื่องก่อนเนาะค่ะมันก็จั่งเอาไก่ใส่แต่ยายล้วนไก่ไว้เนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิใส่ฟักทองเลยจ้ะฟักทองมันมันเด้พี่น้อง นี่ค่ะ หั่นชิ้นใหญ่ๆซะแล้วพี่น้อง ฟักทองนี่ข้าวเดียวก็สุกเนาะค่ะ ครึ่งนึงเอาไว้หนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ครึ่งนึงเอามาใส่อ่อม ไก่โอ้เต็มหม้อพอดี ขนาดบ่หน่วยบ่ใหญ่เด้นี่พี่น้อง อืม เต็มหม้อพอดีกินได้หลายมื้อเด้อจ้ะ ครึ่งครึ่งหนึ่งเอาไว้หนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง อาศัยว่ากินฟักทองเนาะพี่น้องเนาะ วิตามินหลายได้อจ้านี่ฟักทองพี่น้อง ใส่ซะเต็มหม้อเลย <laughs> หม้อน้อย เต็มพอดี เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องล่ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำล้างครกใส่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง น้ำล้างครกใส่มันน้ำมันหน่อยโพดเนาะจ้ะ โอ้ยเต็มหม้อแล้วพี่น้องเอ้ย อันตอนตอนยายล้วนไก่อยู่น่ะพี่น้องยายก็ใส่ ผงนัวใส่เอ่อ ผงปรุงรสแล้วล่ะจ้ะ น้ำล้างครกใส่จักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำลงไปแล้วเนาะจ้ะเพิ่มน้ำแล้วพี่น้อง ยายก็สิใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ น้ำปลาแดกพี่น้อง อันบ่มีผักอันอีตู้ดอกจ้าพี่น้องก็สิใส่ใบบักกูดแทนเนาะค่ะ อันนี้เป็นขั่ว หรือว่าเราจะเอาข้าวคั่วใส่ก็ว่าเป็นอ่อมเนาะค่ะพี่น้อง เอาข้าวคั่วมาใส่กับอ่อมไก่นี่ล่ะจ้ะอ่อมไก่ใส่ฟักทองเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆก็แซ่บเด้พี่น้อง ใส่แต่ซีมังกรเนาะค่ะเนาะค่ะมันเข้มมันแก่ขึ้นบ่ได้จ้ะ ไก่มันสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เหลือแต่บักอื้อสุกเนาะค่ะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ ใส่อัน ซีมังจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าอีกนิดหนึ่งกับน้ำปลาเนาะจ้ะพี่น้องบ่ใส่หลายเนาะค่ะ มันก็นัวแล้วล่ะพี่น้อง นิดนึง น้ำปลาอีกนิดนึงเนาะค่ะเพราะว่าฟักทองมันหลายบักอือมันหลายเนาะค่ะพี่น้องแต่บักอือหวานหวานเด้อพี่น้องเนี่ย อันนี้ยายก็สิใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องให้มันข้นกว่านี้จักหน่อย เนาะค่ะ ข้าวคั่วจักหน่อยพี่น้อง สองช้อนกับพอ ข้าวคั่วเฮาคั่วเองมันหอมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ฟักทองกันสุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ ใส่ใบบักกูดจ้า บ่มีอันผักอีตูเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ใบบักกูดแทน แต่หอมมือเก่าเนาะค่ะตะไคร้ใบบักกูด หอมแดงเนาะพี่น้องหอมแขกนี่ล่ะจ้ะ อืม สุกแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วอ่อมไก่ใส่ฟักทองของยายนัดพี่น้อง กับเป็นตาแซ่บอยู่ดอก แซ่บน้ำฟักทองนี่ล่ะ มามามาพี่น้องบัดเนี่ย กินข้าวกินข้าวค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ่อมไก่ ใส่ฟักทองพี่น้อง ถ้วยบักใหญ่ อืม ฟักทองหวานๆนะพี่น้อง อาหารบ้านบ้านบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง ที่จริงเราย่ายก็เอาผักซี่หอมป้อมโรยหน้าจักหน่อยเพื่อความหอมเนาะค่ะพี่น้องถ้ามีผักซี่ลาวหรือว่า อันใบใบแมงลักหรือผักอีตูนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็จะแซ่บมีหยังก็ใส่อันนั้นเนาะจ้าเนาะมาจ้ามา อ่อมไก่อ่อมไก่ยายบ่สับชิ้นใหญ่เนาะค่ะเป็นปีกไก่ไหมค่ะพี่น้อง เนี่ย มาจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่ ฟักทองมันหวานๆนะพี่น้องนี่ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนขอให้ปังๆลำๆรวยๆสุขคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ